ละครชีวิตรักเจ้าหญิงไร้สถานะตอนที่5ว่ายังไงนะ ลูกเนี่ยเหรอ มีคนรักแล้วเฮนริกพูดอะไรของลูก ลูกกำลังจะมั่นกับสมิล่านะ ใช่แล้วเสด็จแม่ แล้ววันนี้ลูกก็พาสัญญามาพบกับเสด็จแม่ด้วย ลูกก็รู้ว่าตัวเองจะต้องแต่งงานกับสมิล่าอีกแค่2 เดือนก็จะต้องมั่นกันแล้วแม่ไม่ยอมรับใครมาเป็นลูกสะใภ้นอกจากสมิล่าหรอกนะ แต่สัญญากำลังจะท้องกับลูกนะเสด็จแม่เธอท้องของลูกแล้วก็หลานของเสด็จแม่ อะไรนะ นี่ลูกทำผู้หญิงคนนั้นท้องอย่างนั้นเหรอเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเฮนริกถึงได้ไปทำผู้หญิงท้องทั้งที่ตัวเองกำลังจะมั่นนะฮะ ผมรักเธอ ผมรักสัญญา ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะทำให้ผมรักได้อีกแล้ว ให้ตายเถอะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแล้วแม่จะทำยังไงล่ะทีนี้ ราชินีโสรยากลุ้มใจหนักที่พระโอรสกำลังจะมีผู้หญิงคนอื่นทั้งที่ตัวเองกำลังจะมั่นหมาย ราชินีเพคะเจ้าหญิงสมิล่าเสด็จเพคะ ตายแล้วสมิล่ากำลังมาจะเอายังไงกันดีล่ะทีนี้ ลูกก็จะบอกกับสมิล่าตามตรงว่าลูกมีคนรักอยู่แล้วมันกับเขาไม่ได้และตอนนี้สัญญาคนรักของลูกก็กำลังท้องอยู่ด้วย จะบ้าหรือไง แกลืมไปแล้วเหรอเฮนริกว่ามีแต่สมิล่าที่จะทำให้ลูกได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ได้อย่างเต็มภาคภูมิอย่าลืมว่าตัวเองมีเลือดสามัญชนอยู่ครึ่งหนึ่งถ้ายังไปแต่งงานกับสามัญชนอีกอะไรจะเกิดขึ้น ลูกเป็นกษัตริย์ที่ดีได้โดยไม่ต้องแต่งงานกับสมิล่า แน่ใจเหรอ ว่าประชาชนจะยอมรับโดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้น ลูกแน่ใจ แน่ใจมากเหรอเฮนริก สมิล่า ทำไม เธอคิดว่าคนอย่างฉัน จะเป็นกษัตริย์ที่ดีได้ ก็ต้องพึ่งเธออย่างนั้นเหรอสมิล่า นายย่อมรู้ดีอยู่แล้วเฮนริกว่าตัวเองวันๆเอาแต่เจ้าสำราญ ควงผู้หญิงคนนี้ทีคนนั้นทีมีอะไรทำให้ประชาชนภูมิใจบ้าง แล้วเธอมาแต่งงานกับฉันทำไมถ้าในสายตาของเธอฉันเป็นผู้ชายที่แย่ขนาดนั้น ถ้าไม่เพราะความจำเป็นไม่เพราะวงตระกูลไม่เพราะตำแหน่งราชินีฉันไม่มีวันที่จะมาแต่งงานกับผู้ชายอย่างเธอหรอก การแต่งงานที่มาจากหน้าที่ไม่ได้มาจากความรักมันไม่ได้ทำให้มีความสุขหรอกนะสมิล่า บอกพ่อของเธอพี่ชายของเธอซะว่าเธอจะไม่แต่งงานกับฉัน ฉันไม่สนความสุขบ้าบออะไรทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ฉันสนใจก็คือมงกุฎราชินีของประเทศนาดาวเท่านั้น เธอนี่มันบ้าสิ้นดีฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีคนรักแล้วและผู้หญิงคนนั้นก็กำลังท้อง เธอกล้าเห็นเด็กตาดำๆคนหนึ่งเกิดมาโดยไม่มีพ่ออย่างนั้นเหรอ คิดว่ามันจะได้เกิดมาอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีทางยอมหรอกนะเฮนริก ทนได้ก็เชิญ ถ้าเธอทนให้ฉันมั่นกับเธอแต่งงานกับเธอโดยที่ฉันไม่รักเธอได้ก็เชิญ เจ้าชายเฮนริกโมโหที่ไม่ว่าจะทำยังไง เจ้าหญิงสมิลาก็ไม่ยอมปฏิเสธงานมั่นสักที ส่วนยาสุมินรอเจ้าชายอยู่ด้านนอก พอเห็นสาวใช้คนหนึ่งก็รีบถาม คุณคะ ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะคะ ห้องน้ำที่เหมาะกับสามัญชนอย่างคุณ ก็คือห้องน้ำคาทาสที่อยู่ท้ายวังนั่นแหละค่ะคุณสัญญา ค่ะ ยาสุมินเดินออกไป แต่ก็โดนชนจนล้มหงายไม่เป็นท่า อุ๊ยตาย ฉันต้องขอโทษคุณสัญญาด้วยนะคะ ฉันนึกว่าคุณเดินออกไปแล้วไม่ทันมอง ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันไม่ถือหรอกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันนึกว่าคุณเดินออกไปไกลแล้ว สงสัยจะตาฝาด เห็นหลังไวๆของใครคนหนึ่ง คงจะเป็นนางกำนันที่อยู่แถวนี้ ฉันต้องขอโทษที่แยกไม่ออก ระหว่างคุณกับนางกำนัน ยาสุมินรู้ดีว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้รบปรบมือกับพวกเขายังไง บาลีเห็นข่าวยาสุมินกลายเป็นคู่ควงของเจ้าชายเฮนริกก็ตกใจ นางยาหยีมันไปได้ดีขนาดนี้ได้ยังไง ฉันไม่ยอมหรอกนะ น้อย ฉันนึกว่าฉันส่งแกไปตายที่ไหนได้ นอกจากแกจะไม่ตายแล้ว แกยังได้เป็นคู่ควงของเจ้าชายเฮนริกสุดหล่ออีก ลูกสาวประธานาธิบดีประเทศซาเมียนอย่างนั้นเหรอ โกหกสิ้นดี ฮัลโหล ฉันขอสายเจ้าหญิงสมิล่าหน่อย นี่มันเบอร์โทรศัพท์ในวังนะ ไม่ใช่ว่าใครจะโทรมาสุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้ เธอไปเอาเบอร์มาจากไหนฮะ ฉันไม่ใช่คนนาดาวค่ะ แต่ฉันเป็นคนไทย แล้วหล่อนโทรข้ามประเทศมาทำไมฮะ มีธุระอะไรสำคัญนักหนา กล้าบังอาจมาขอสายเจ้าหญิงสมิล่า เพราะฉันเป็นเพื่อนกับยาสุมิน ไม่สิ เป็นเพื่อนกับสัญญา ลูกสาวประธานาธิบดีประเทศซาเมียนยังไงล่ะ อะไรนะ ไปบอกเจ้าหญิงสมิล่าว่าฉันชื่อบาหลี เป็นเพื่อนของสัญญา ฉันมีความลับมากมายของแม่นั่น จะรายงานเจ้าหญิง ได้ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ถ้าหล่อนไม่โกหก ถ้าฉันจับได้ว่าหล่อนเล่นตลกแล้วก็เจอดีแน่ เจ้าหญิงเพคะเจ้าหญิง ว่าไงแอนนี่ มีคนโทรเข้ามาบอกว่าเป็นเพื่อนของนางผู้หญิงคนนั้นเพคะ อะไรนะ มีคนโทรมาบอกว่าเป็นเพื่อนนางนั่นเหรอ เพคะ มันโทรทางไกลจากประเทศไทยไม่ใช่ประเทศซาเมียนเพคะ งั้นก็เอาโทรศัพท์มาให้เรา แล้วไม่ว่ามันจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม ให้คนเอาเครื่องบินไปรับมันมา เพคะเจ้าหญิง โห นี่เหรอวังของเจ้าหญิงสมิล่าสวยจริงๆ ยินดีต้อนรับคุณบาหลี เจ้าหญิง ขอพระทัยเพคะ ที่ให้การต้อนรับหม่อมฉันอย่างดี ไม่ต้องเกรงใจนะ ตามสบาย คิดว่าที่นี่เป็นบ้านของเธอก็แล้วกัน วังสวยมากเลยเพคะ วังของเจ้าหญิงสวยงดงามจับตา อย่างกับในเทพนิยายน่ะเพคะ เอาล่ะ อย่ามัวแต่ชมมากนักเลย ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนของสัญญาจริงหรือเปล่า เพคะเจ้าหญิง หม่อมฉันเป็นเพื่อนกับยาสุมิน หรือที่เจ้าหญิงเรียกว่าสัญญาเพคะ เขาเป็นลูกสาวประธานาธิบดีประเทศซาเมียนเหรอ โอ๊ย ไม่หรอกเพคะ นางยาหยีมันเป็นคนไทย อยู่กับยายจนๆ แล้วก็น้องชายจนๆเพคะ มันเป็นเพื่อนของหม่อมฉัน มันมาขายตัวให้กับเจ้าชายมาติน แล้วมันก็ตีหัวเจ้าชายมาติน ไปไปมามามันกลายมาเป็นคู่ควงของเจ้าชายเฮนริกได้ยังไงหม่อมฉันก็งงอยู่ อย่างนี้นี่เอง แล้วนี่ โทษของการหลอกลวงเบื้องสูงของนางยาสุมิน จะเจออะไรหรือเพคะเจ้าหญิง ก็คงต้องประหาร ดี ประหารมาเลยเพคะเจ้าหญิง ทำไมล่ะ ไม่คิดสงสารเพื่อนหรือขอร้องแทนเพื่อนบ้างเลยเหรอ ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับยาสุมินยังไงล่ะ หม่อมฉันไม่ชอบคนหลอกลวงเพคะ พวกหลอกลวงเบื้องสูงแบบนี้ สมควรได้รับผลกรรมแล้วเพคะ งั้นคุณจะช่วยฉันได้หรือเปล่า ช่วยได้สิเพคะเจ้าหญิง ดี ฉันจะให้ช่วยเปิดโปงยาสุมิน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ให้คุณเหนื่อยฟรีหรอก ให้เหนื่อยฟรีหม่อมฉันก็ยอมช่วยเพคะ ดี ระหว่างที่อยู่ที่นี่ ฉันจะให้คนดูแลคุณอย่างดีที่สุด <laughs> แกเสร็จฉันแน่นางยาหยี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ